ในคลิปนี้เรามาศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังในสภาพต่างๆซึ่งได้มีการ ลงรักหรือทารักเคลือบเอาไว้นะองค์สีแดงนี้ทาชาตินะชาติคือจะเป็นสีแดงรักจะเป็นสีดำซึ่งการทารักนั้นก็มีว่าทาครั้งเดียวหรือว่าจะทาหลายๆชั้น ลักษณะอย่างองค์นี้แบบนี้ทาไว้เพียงรอบเดียวนะรักจึงเคลือบอยู่เฉพาะผิวนะแค่เคลือบบางๆนะลักษณะนี้คือเคลือบบางๆนะ ส่วนถ้าทาประมาณ สองถึงสาม รอบก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าหากว่าทาหลายรอบหลายชั้นก็จะคลุมมิดไม่เห็นเนื้อองค์พระด้านในนะ ลักษณะนี้ก็จะเป็นการทาชั้นเดียวเช่นกัน ส่วนสภาพลักษณะนี้นะเป็นการทารักเคลือบชั้นหนึ่งแล้วก็มีการถัก โดยใช้เชือกหรือด้ายนี้ถักหุ้มทั้งองค์นะอันนี้ก็เช่นกันได้ทำการผ่าออกจากที่ถักหุ้มเอาไว้ ถ้าสมัยโบราณเนี่ยยังไม่มีการเลี่ยมการอะไร พระที่เป็นเนื้อผงเสี่ยงต่อการแตกหักง่ายก็มักจะนำเชือกมาถักหุ้มไว้ลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็เช่นกันนะด้านในจะเป็นพระแล้วแต่ว่าจะเป็นพระ สมเด็จอะไรยังไงนะ ต้องผ่าออกดูเท่านั้นถึงจะรู้อืมอันนี้เช่นกัน จาก <coughs> จากสภาพนะรักนะรักลักษณะนี้และเชือกลักษณะนี้แปดสิบปีถึงร้อยปีนะที่ถักหุ้มมานี้แปดสิบปีถึงร้อยปีแล้วฉะนั้นถ้าเราได้พระที่มีการถักหุ้มลักษณะนี้ที่ถักมาโบราณลักษณะแบบนี้รับรองได้ว่าพระที่เราผ่าออกมานั้นเป็นพระแท้แน่นอนเพราะถ้าย้อนไปแปดสิบปีร้อยปีนั้นเรื่องของเก๊ของปลอมนั้นยังไม่มี นะไม่มีแน่นอนฉะนั้นพระที่ผ่าออกมาจากลักษณะที่ถักหุ้มแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นพระอะไร เป็นพระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่ต้องกังวล องค์นี้สภาพนะค่อนข้าง ที่จะชำรุดเยอะเหตุเพราะว่าตอนที่ผ่าเอาด้ายที่ถักออกมานั้นยางรักนั้นซึมซึมเข้าไปในเนื้อพระ พอดึงเชือกออกเนี่ยก็เลยหลุดล่อนนะหลุดล่อนทั้งองค์นะหลุดล่อนทั้งองค์เลย นะ องค์นี้สภาพยังดีหน่อยร่อนเป็นบางส่วนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะ อันนี้ด้านหลังเห็นไหม รอยเชือกนะรอยเชือกที่ถักหุ้ม ชัดเจนที่สุดนะ และโดยเฉพาะจุดตำหนิอะไรทุกอย่างนะตามตำราทั้งหมดนะ นั่นก็คือเป็นพระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นพระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นการพิจารณาพระหรือดูพระเนี่ยเราต้องได้เห็นหลากหลายกันจริงๆเห็นหลากหลายรูปแบบหลากหลายลักษณะนะไม่ใช่ว่าเราจะมาเห็นแค่พระ เพียงแต่ไปเจอตามแผงทำอะไรเท่านั้นนะพระที่คนยุคเก่าเขาเก็บสะสมเอาไว้จะมีการเก็บรักษาที่แตกต่างกันไป บางองค์ลงรักก็ปิดทองเอาไว้ลงชาติปิดทองเอาไว้บางองค์ใช้ยางไม้ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปไม่มียางรัก ไม่มีชาติที่จะมาทาก็อาศัยยางไม้ทั่วไป ยางกล้วยก็ได้นะหรือยางต้นโพก็ได้ยางอะไรก็ได้ที่สามารถทาเคลือบผิวพระเอาไว้ได้ฉะนั้นบริบทของพระโบราณเนี่ยไม่มีอะไรตายตัวนะ สิ่งแวดล้อมนี่สำคัญที่สุดนะบริบทมันมาจากสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมตรงนั้นอะไรนะพอที่จะหาได้ก็นำมาใช้กันนะอันนี้แหละคือบริบทของคนโบราณโดยแท้